เบิ่งดูเมาบ่เมาบ่เมานะคุ้มเมียอาบน้ำให้เพิ่นว่าเพิ่นย่านน้อยหน้าอ้ายเพิ่นเพิ่นว่า
ต้องพูดหน่อยเหรอ
จะไม่พูดเป็นพ่อจังไหนคนให้เมียอาบ
เออ ถูดากถูหำให้ไปนอนหมุนตักเฟื่อเมียอยู่อาบน้ำให้แน่อาบน้ำให้แน่
โอ้ย
ต้องเป็นไง ต้องเป็นไง
นี่แม่
เป็นได เป็นไดบัดนี่เออ อยากอาบคักแล้วบ่เอาโดดๆเด้ออย่าสู้เศร้าไง
อะไรเป็น เนาะบักหลาเนาะ
เออ
บักหลาดิใครอยู่บักหลาใหญ่น่ะตี้
เบิ่งดู เอาสะอ่อนคอที่มันน้ำ
เย่เย่
เป็นไดเอาสเอาสไลด์เอาสไลด์
เอามา ออกกันแม่
เนี่ย
ออกแม่
ฟักบัวนะ ฟักบัวนะบนหนูบอก
มาก็โอ้
ที่บาทเรานี่ที่ลางหนาเด้อ
เออ เดี๋ยวตุวาดเราปลาหำอาบดิ
พ่อ
มาชิมดิชิมดูดิ
อยากพ่ออยาก
เออ
อ่ะ
ปลาหำอาบคือตุวาดแม่
เดาไป
กินม่วงมาด้วย
เขาถูซ้ำนั่นวะเดี๋ยวนี้นะ
ขี้ตมอยู่หูนะไอ้
เออ
เอียงดิ
เออ
อย่าซับเอิญขี้แบบน้ำก่อน
บ่มีฟองบ่มีฟองบ่มาดู
สันไล่ตัวหนา
ชิมเลยบ่ดิมามามา
อันนี้มะม่วงครับ
โมเมนต์
บ่ไม่ชิมหรอ
โมเมนต์สไลด์เหรอ
อยากโอ้
อาปาก
เดี๋ยวเบิ่งไม่เด้อ
ฟองบ่มี
อาปาก
ที่มันนั่นที่อาบน้ำ
เอาสไลด์มาให้กันถูแล้วบัดนี้
ที่อาบน้ำกระดอมา
บ่
ที่อาบน้ำกระดอมาแต่ได้หอ
อาบน้ำให้ก่อน
บ่มีฟองมีได้เหรอ
แม่ก็ควางใส่หน่อยๆดู
แม่ เจ้าใส่หน่อย
บอลเอาน้ำผสมมันต้องใส่หลาย
เออ
เป็นได
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คักบ่เมียทำโทษบ่
เออ
เออ เป็นไดเออ เป็นไดอยากอาบคักบ่อาบน้ำให้แน่อาบน้ำให้แน่เพิ่นว่า
ตะก้อนแม่ตะก้อนแม่ไปถู
เออเป็นไดบาดนี้
พอแล้วพอแล้ว
เอออย่าสุเศร้าไง อ่อนคัก
มันคือบ่มีฟอง
เออพอแล้วแล้ว
ๆได้ได้ยอมแพ้บ่ดิพอแล้วพอแล้วแล้วบาดนี้เออ
ขวดซื้อร้านนี้ไม่รู้พิษกันนี่
มันเป็นซื้อมาตลาดไหนดอกมันหลายขวดเลยให้ตีกัน
โอ้ยคือเปียกเอิญนั่นแท้นอมึงดู
พอ
เอาเรามาจะมาแรงวุ้น ส่งถึงขวดเลย
เออ
เนี่ยมาหาหน้ามันจะคือ มา
เออเดี๋ยวอาบก่อนนะน้ำมัน
อาบแล้ว
เห็นไหนล่ะพ่อนา
เนี่ยบ่าหน้าเห็นจะเสียเป็นได้
พอพอพอ
ดีตัว เขาเอื้อนว่าได้ผัวซ้ำได้ลูกเพิ่มเขาว่า
พอดู อือ เนี่ยเอาไป
แม่เขาแค่เอามาบ่
ไม่ไม่ได้กันหรอกเนี่ย โอ้